มีน้ำสีแดงหนึ่งชนิดนะครับ ที่เขาบอกว่ามีสารต้านอนุมูลอิสระมากกว่าชาเขียวอีกนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องราวนะครับของน้ำสีแดงหนึ่งชนิดเดี๋ยวจะมาบอกว่าคือน้ำอะไรนะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมพบกับ ช่อง เซียงหมาน story นะครับเซียงหมาน story วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องราวดังกล่าวให้ฟังนะเป็นเรื่องราวของน้ำสีแดงชนิดหนึ่งนะครับ เมืองนอกนะครับได้วิจัยแล้วว่าน้ำสีแดงชนิดนี้เป็นยาอายุวัฒนะนะครับมีสารต้านอนุมูลอิสระมากกว่าชาเขียวอีกนะครับ ทับทิมนะ นั่นก็คือทับทิมนั่นเอง ได้รับฉายาว่ายาอายุวัฒนะนะเพื่อความงามนะครับเพราะว่า มี ช่วยเสริมคอลลาเจนนะครับแล้วก็ป้องกันรังสี ยู วี นะทำให้ผิวขาวใสอย่างเป็นธรรมชาตินะครับน้ำทับทิมนะ มีสารต้านอนุมูลอิสระมากกว่าชาเขียวนะครับจากการศึกษาของ มหาวิทยาลัยที่ประเทศสเปนนะครับผมสารสกัดจากทับทิมนะครับสามารถป้องกัน การทำลาย ผิวนะครับจากรังสี ยู วี และลดภาวะเครียด นะครับแล้วก็ลดออกซิเดชันนะครับซึ่งเป็นสาเหตุหลักของ ผิวแก่ก่อนวัยนะ โดยสารต้านอนุมูลอิสระในทับทิมนั้นสูงกว่าชาเขียวและไวน์แดงถึง สามถึงสี่ เท่านะครับ คราวนี้ประโยชน์ของน้ำทับทิมนะ ประโยชน์ของการดื่มน้ำทับทิมนะครับ ออย่างแรกเลยนะป้องกันรังสี ยู วี จากภายในนะแล้วก็ ในทับทิมนะครับจะช่วยลดความเสียหายต่อ ดี เอ็น เอ นะที่จะเกิดขึ้นจากแสงแดดนะ ลดการอักเสบนะครับแล้วก็ลดการเกิดจุดด่างดำนะ งานวิจัยยังพบอีกว่านะครับน้ำทับทิมนะครับจะช่วย ลดผลกระทบจากรังสี ยู วี บี ต่อผิวได้จริงๆเลยนะครับนะ ข้อที่สองนะครับ น้ำทับทิมช่วยเสริมคอลลาเจนนะครับลดเลือนริ้วรอยนะ ทับทิมนั้นนะครับอุดมไปด้วยวิตามินซีนะกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะ ทำให้ผิวเต่งตึงนะครับแล้วก็ยืดหยุ่น งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยมิชิแกนนะพบว่าการบริโภคต่อเนื่องนะบริโภคน้ำทับทิมต่อเนื่องเนี่ยนะครับสิบสองสัปดาห์นะจะช่วยเพิ่มความหนาของผิวหนังนะครับแล้วก็ลด ริ้วรอยได้อย่างชัดเจนนะ ข้อต่อมาเลยนะครับข้อสามนะ ทำให้ผิวกระจ่างใสนะครับ สีผิวมีความสม่ำเสมอนะ สารในทับทิมมีการยับยั้งเอนไซม์ ไทโรซิเนสนะครับ ลดการสร้างเมลานินนะครับจึงช่วยให้ผิวขาวใสนะและลดความหมองคล้ำนะครับ ประโยชน์ข้อที่สี่เลยนะครับ ช่วยลดสิวนะครับนี่สำหรับใครเป็นสิวนะ น้ำทับทิมยังช่วยลดสิวแล้วก็ลดการอักเสบของผิวหนังนะครับ ด้วยคุณสมบัติต้านเชื้อแบคทีเรียและ ต้านการอักเสบนะครับ น้ำทับทิมเนี่ยยังช่วยบรรเทาอา อาการเป็นสิวนะแล้วก็ผิวอักเสบจากอากาศร้อนอีกด้วยนะ ข้อต่อมาข้อที่ห้าเลยนะครับประโยชน์ข้อที่ห้าแล้ว ต่อต้านความชราโดยรวมนะ ทับทิมนะครับ มี โพลีฟีนอลนะครับแล้วก็เบต้าแคโรทีนนะรวมถึงวิตามิน อี สังกะสีและซิลิเนียมนะครับช่วยต้านอนุมูลอิสระนะ เพิ่มภูมิคุ้มกันนะครับแล้วก็ปกป้องผิวจากมลพิษและความเครียดด้วยนะครับ คราวนี้ น้ำทับทิมเนี่ยป้องกันเขาบอกว่าป้องกันมะเร็งหกชนิดนะครับ นะจากการศึกษา จากการศึกษาของวารสาร เกี่ยวกับสุขภาพนะครับ เผยว่าทับทิมนั้นมี ประโยชน์ เด่นชัดในเรื่องป้องกันโรคมะเร็งหลายชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำทับทิมหรือว่าเมล็ดนะครับหรือว่าสารสกัดนะล้วนแล้วแต่มีคุณสมบัติ ต้านและการต้านการแบ่งตัวนะของเซลล์มะเร็งนะครับต้านเนื้องอกนะครับแล้วก็ลดการอักเสบนะสามารถช่วยลดอัตรา การเกิดโรคมะเร็งได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ และนอกจากนี้ยังพบว่าทับทิมมีผลในการป้องกันโรคมะเร็ง ได้ถึงหกชนิดนะครับได้แก่อะไรบ้างนะ ได้แก่ มะเร็งต่อมลูกหมากนะครับ มะเร็งกระเพาะปัสสาวะนะ มะเร็งเต้านมนะครับมะเร็งผิวหนัง มะเร็งปอด แล้วก็มะเร็งลำไส้ใหญ่โอ้ได้ถึงหกชนิดนะไปหามาไว้กินเลยนะครับ แล้วก็ตามรายงานของนักวิทยาศาสตร์พบว่าโพลีฟีนอลในทับทิมนะ ยังสามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งนะ ส่วนฟลาโวนอยด์และก็ แทนนินนะในผลไม้ชนิดนี้นะครับก็สามารถควบคุมการอักเสบเรื้อรังได้นะครับ โดยทั้งหมดนี้นะครับ ส่งผลต่อ เส้นทางการส่งสัญญาณของเซลล์ที่เกี่ยวข้องกับมะเร็งนะทำให้ลดการเติบโตและการแพร่กระจายของเซลล์มะเร็งได้นะครับ การบริโภคทับทิมร่วมกับผักหลายชนิดนะครับยังสามารถช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งได้อีกระดับด้วยนะ โดยคาดว่าจะช่วยลดจำนวนผู้เสียชีวิตจากมะเร็งได้ถึง สองแสน คนต่อปีเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับทับทิมยังมีประโยชน์มาก มากกว่าการต้านมะเร็งนะครับเนื่องจากอุดมไปด้วย ไฟโตเอสโตรเจนนะครับหรือว่าเป็นฮอร์โมนพืชนั่นเองนะครับซึ่งจะช่วยบรรเทาอาการวัยทองใน คุณสุภาพสตรีนะ แล้วก็เสริมภูมิคุ้มกันนะครับชะลอวัยบำรุงผิวพรรณนะ ส่งเสริมสุขภาพหัวใจนะบำรุงหัวใจด้วยนะครับ แต่นะครับแต่แต่ใครบ้างที่ไม่ควร บริโภคทับทิมนะครับ อ่า ไม่ใช่ว่าบริโภคได้ทุกคนนะครับ ใครบ้างที่ไม่ควรบริโภคทับทิม ก็คือผู้ที่เคยเป็นมะเร็งเต้านมนะครับไม่ควรบริโภคทับทิมในปริมาณมากเกินไปไม่ใช่ว่ากินไม่ได้เลยนะครับกินได้แต่ว่าไม่ควรที่จะมากเกินไปเนื่องจากมะเร็งเต้านมบางชนิดจะเจริญเติบโตได้ดีเมื่อได้รับฮอร์โมนเอสโตรเจนนะครับ ถึงแม้ว่าไฟโตเอสโตรเจนจะมาจากพืชนะครับและก็มีฤทธิ์อ่อนกว่า ฮอร์โมนในร่างกายนะครับ แต่ในผู้ป่วยที่มีประวัติเป็นมะเร็งเต้านมนะครับแพทย์มักแนะนำให้หลีกเลี่ยงอาหารที่มีฤทธิ์คล้ายฮอร์โมนนะครับเพื่อลดความเสี่ยงการกระตุ้นเซลล์มะเร็งกลับมาอีกนะครับ อ่าคราวนี้น้ำทับทิมนะครับอาจส่งผล ให้ความดันเลือดลดต่ำลงเล็กน้อยนะครับซึ่งอาจทำให้ผู้ป่วยที่มีภาวะอาการความดันต่ำนะมีอาการที่แย่ลงนะครับสำหรับใครเป็นความดันต่ำ ระวังนะครับในการกินน้ำทับทิมอย่าดื่มมากไปนะครับจะทำให้ความดันต่ำลงได้นะส่วนผู้ที่เป็นความดันสูงก็อาจจะช่วยลดความดันได้นั่นเองนะ ส่วนผู้ที่มีอาการแพ้ แพ้พิษจากพืชนะครับอาจได้รับความเสี่ยงเกิดการแพ้จากการได้รับประทานทับทิมก็มีเหมือนกันนะครับ คราวนี้ ผู้ป่วยที่ต้องได้รับการผ่าตัดนะครับควรหยุดรับประทานทับทิมอย่างน้อยสองสัปดาห์นะครับเนื่องจากทับทิมจะส่งผลให้ความดันเลือดต่ำลงจึงอาจเป็นผลกระทบต่อความดันเลือดในขณะที่ผ่าตัดหรือมีผลต่อเนื่องไปยังหลังการผ่าตัดนะครับ การรับประทานทับทิมควบคู่กับยาบางชนิดนะครับอาจส่งผลให้เกิดปฏิกิริยาระหว่างยานะครับเช่นยาที่เกี่ยวข้องกับการทำงานของตับนะครับโดยเอนไซม์ตับนะครับ ชนิด พี สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ไม่ใช่สี่ร้อยห้าสิบสิ พี สี่ห้าศูนย์สอง ดี หก นะครับ หรือว่าชนิด พี สี่ห้าศูนย์ นะครับ สาม เอ สี่ นะครับ ยาลดความดันโลหิตหรือ เอ ซี อี นะครับ อ่า แล้วก็ ยารักษาโรคความดันโลหิตสูงนะครับยา อ่า สำหรับยา สำหรับผู้ที่กำลังทานยาอยู่นะ ไม่ควรที่จะ รับประทานทับทิมคู่กับยานะให้ปรึกษาแพทย์ก่อนนะครับให้ปรึกษาแพทย์ก่อนยาทุกชนิดเลยแล้วกันนะครับเนาะให้ปรึกษาแพทย์ก่อนว่าสามารถ กินทับทิมด้วยได้ไหมในระหว่างที่เรากินยาอยู่นะครับจะดีที่สุดนะครับ วิธีดื่มน้ำทับทิมให้ได้ผลสูงสุดนะครับ ดื่มวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึง สองร้อย มิลลิลิตร นะครับ ตอนเช้าหรือบ่ายหรือกลางวันนะควรเลือกน้ำทับทิมสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เติมน้ำตาลทรายหรือสารกันเสียนะครับ อ่าแล้วก็ควบคู่กับการกินผักผลไม้นอนหลับให้เพียงพอนะทาครีมกันแดดเมื่อเราต้องออกแดดนะครับ นะจบไปแล้วนะครับสำหรับ เนื้อหาสาระเกี่ยวกับ ผลไม้มหัศจรรย์สีแดงนะครับน้ำสีแดงนะก็คือน้ำทับทิมนั่นเองนะครับที่ มีประโยชน์หลายอย่างนะครับ แต่ก็มีข้อพึงระวังในการ บริโภคอยู่นะครับผมก็ ให้ศึกษาการบริโภคอีกทีนึงนะ แต่ว่าสำหรับคนที่ร่างกายปกติแล้วก็กินได้ปกตินะครับเพื่อ เราจะป้องกันนะ ป้องกันมะเร็งอะไรต่างๆต้านอนุมูลอิสระต่างๆนะครับ ถ้า คลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์นะแล้วก็อยากแชร์ไปให้กับ คนที่ท่านรักนะครับ ช่วยกดแชร์ส่งต่อ ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นแอปเขียวนะก็ได้นะแอปฟ้าก็ได้นะครับ แชร์ต่อบอกต่อด้วยนะครับ นะ แล้วก็สำหรับท่านใดที่ยังไม่กดติดตามนะครับ ช่องเซียงหมาน story นะครับ ผมขอความกรุณาด้วยนะครับกดติดตามให้ผมด้วยหน่อยนะติดตาม กดไลค์นะกด แชร์นะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดปุ่มระฆังแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อ ในคลิปต่อไปถ้าท่านกดปุ่มระฆังแจ้งเตือนเนี่ย ผมทำคลิปใหม่ออกมาก็จะเด้งเข้าไป แจ้งเตือนท่านได้ทันทีเลยนะครับรับใช้ท่านได้ ในในคลิปถัดๆไปเลยนะครับเนาะ ขอบพระคุณมากๆนะครับที่ท่านรับชมคลิปนี้นะครับนะขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมสมปรารถนาในทุกประการพระผู้เป็นเจ้าประทานพรให้ทุกท่านมีความสุขนะครับผมสวัสดีครับ